สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเจอกับพ่อปุ๋ยกับลุงบ๊อบอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาสองตายายสิพากันเฮ็ดหยังมื้อนี้ อากาศดีดีค่ะ อากาศดีคักมื้อนี้ สิพากันมาล้างที่นั่งเล่นที่พักผ่อนเนาะค่ะเนาะหลังบ้าน <laughs> อากาศดีคักค่ะ แดดดีดีเบิ่งฟ้าค่ะ เบิ่งฟ้านะคะเนาะไปเฮ็ดกัน ป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแค่ช่องเก็บน้ำเนาะเก็บได้บ่หลายค่ะประมาณ One.
No, not really. No.
<laughs> เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกมันเป็นตะไคร่เนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว เราบ่สามารถที่สิมานั่งตรงนี้ได้เนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นตะไคร่ เป็นเขียวๆ เกาะเต็มเลยค่ะ ก็เลยต้องมาล้างเนาะ อันก็จะเป็นห้องเก็บของเด้อค่ะเด้อ ห้องเก็บของ โอ้ย ฟ้าก็เป็นสีฟ้าอีหลีเด้อค่ะเด้อ การ์เด้นน้อยๆ ค่ะ บ้านหลังน้อยๆ เนาะ บ้านป้าปุ๋ย หลังอยู่สองคนตายาย อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ หน้านี่หน้าสตรอเบอรี่เนาะเพื่อนๆ เนาะ หวานๆ เด้อค่ะเด้อ ป้าปุ๋ยก็สิใส่กับ นี่แหละ ไอศกรีม หลบแดดค่ะ หลบแดด อันนี้ก็สิเป็นยำมะม่วงเด้อค่ะเด้อ ยำมะม่วงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสตรอเบอรี่กับไอศกรีมเด้อค่ะ ป้าปุ๋ยสิกินสตรอเบอรี่ไอศกรีมฮองท้องก่อนเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นของเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ป้าปุ๋ยก็เลยสิกินไอศกรีมฮองท้องก่อนค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำป้าปุ๋ยเด้อ หน้านี้หน้าสตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่หลายค่ะ ลุงบ๊อบไปบ้านลูกชาย ชวนป้าปุ๋ยไปอยู่ ป้าปุ๋ยบ่ไปดอกซั้นดอก ฉันสิพักผ่อน มื้ออื่นฉันสิไปเฮ็ดงานซั้นดอก วานนี้ก็เฮ็ดงานบ้านหมดมื้อ มื้อนี้ก็มาล้างหลังบ้านนี่ล่ะ เลยบ่ไปดอก ไปโลดเจ้านะ สตรอเบอรี่หวานหวานค่ะ บ้านป้าปุ๋ยก็เจริญอยู่เด้อค่ะเด้อ มีเครื่องบินบินผ่านอยู่ <laughs> มีเครื่องบินบินผ่านอยู่ค่ะ ไอศกรีมกินหมดแล้วค่ะ ป้าปุ๋ยก็สิมากินยำบักม่วงต่อเนาะ ยำบักม่วงก็เฮ็ดบ่ยากค่ะ ป้าปุ๋ยก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำตาล หั่นพริก พริกแห้งใส่ แล้วก็หัวหอมแค่นั้นล่ะค่ะ มาเด้อ มากินนำป้าปุ๋ยเด้อ อยากบ่ อยากบ่ ทางเมืองไทยคือสิบ่อยากดอกเนาะ เพราะว่าทางเมืองไทยนี่ บักม่วงหลาย ทางเมืองไทยนั่นบักม่วงหลาย ป้าปุ๋ยก็เอามาจากเมืองไทยนี่แหละค่ะ เนาะ มันยังบ่ทันได้หมด เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ บักม่วงเอามาจากเมืองไทย ป้าปุ๋ยไปเมืองไทยก็เลยเอามานำ ใส่ตู้เย็นไว้ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ อยากกินก็มายำกิน อยู่เมืองไทยแนวกินบ่อึดบ่อยากเนาะ สิกินหยัง มีกินหมด ทางนี้หากินยาก บักม่วงหน่วยหนึ่งก็หน่วยละเป็น 100 200 แล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าส่งมาจากเมืองไทยเนาะ ถ้าบักม่วงมาจากเมืองไทยเป็นหน่วยเป็นละ 100 200 พู้นเด้อ หน่วยท่อกำปั้นนี่ก็เป็น 100 แล้วค่ะ อยู่บ้านเฮาหล่นเต็มดินอยู่ก็บ่มีผู้กินเด้อค่ะเด้อ บ่อยาก หลง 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 หลงกี้ enjoy the sunshine. หืม หลงเก๋